มื้อนี้ก็มาฆ่างัวครับพี่น้อง เราจะพามาเบิ่งของแซ่บๆ
ออกมาเลย ออกมาเลย ครับผม นี่แหละครับ
เฮ็ดหยังครับนี่ เฮ็ดหยังก่อน
เพื่อนเพศครับ จี่หนังครับ เอาเดี๋ยวขูดได้แล้ว
ฮะ
ขูดแล้วมาเผา
ขูดแล้วเอามาเผา
นี่แหละ ขูด
ตอนนี้เผา นี่ ไปย่างไปพุ่นมานี่ ไปพุ่น
เออ
อันนี้ก็ขูดแล้ว ขูดแล้ว
ไม่หยังคือเวงซั่น
ดังมัน
ดังมัน
ขูดได้แล้ว เดี๋ยวเผาครับ
ดังงัว
ขูดแล้ว เผา ตอนนี้เผา
เผา
เผาแล้วย่างพุ่นมานี่ ตอนนี้
เผาแล้วไปขัดอีก
ไปขัด
ว่า
เผาให้เกรียมๆ แล้วไปผัด ไปขัด
ไปเบิ่งตอนขัดเนาะ
ขัดแล้วมันจะเป็นจังได
เออ
สีงาม
แล้วสีงาม สิไปต้ม
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
นี่เพิ่นขัด เพิ่นขัด
แม่น
โอ้ย เพิ่นเขาสิดีใจแล้ว
กินได้สีได้ ลุงสีว่า
ขัดออกคือเหลืองงามแท้
เออ เขาอะไร
นี่ ขัด เนี่ย
กินได้สี
ขัด เผามาดำๆ ครับนี่ ดำๆ
เออ
ขัดออกเป็นสิครับ
นี่
เออ เหลืองหุ้ยงาม เป็นตาแซ่บ เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
ต้มแล้วครับ
เหลืออีก
เย้
โอ้ย
เหลืออีกขั้นหนึ่งครับ คือ
หันอุดรวด
เฮาต้องเอาข้างในออก ต้มให้มันอ่อน ก็ซอย
นี่แหละ เพื่อนพี่อีสาน
เพื่อนพี่อีสาน
ขั้นแรก
ขางัว
แรก
นี่ครับ ทีมงานขางัว ต้มกระดูกเสียว นี่แต่กระดูกล้วนๆ ดีนี่
สนใจว่าไอ้กุ้งวะ
โอ้
มันสิบอกความจริงเด้อ
เอาไปแหนมา
นะ